อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับเนาะ ไก่สงกรานต์แล้วพี่น้องเด้อไก่สิได้เล่นน้ำกันแล้วฮ้อนเรื่อยกันแล้วพี่น้องเนาะสอง ว่ามันสองสามมือดอกเกือบเป็นอาทิตย์มาแล้ว นะครับ เมื่อก่อนคือว่าเขาเดือนเมษจะเขาเดือนเมษาแล้วเขาเดือนเมษามาประมาณจักหาหกมือเลยครับพี่น้องฮ้อน ฮ้อนซะเหลือเกินนะครับ ในวันนี้ขยูมา กินกาแฟนะครับตอนเช้าๆนะครับมันบ่เช้าดอกสองเขาสองโมงแล้วนะครับตื่นสวยเมื่อเช้านี้ ขึ้นนี่จัดหนักในจักหน่อยนะครับกับทีมงาน ก็ถือโอกาสมาบอกบุญพร้อมกันเหมือนกันนะพี่น้อง ถือโอกาสมาบอกบุญน้ำนะครับเพราะว่า เดือนพฤษภาเด้อพี่น้อง มาเอาบุญน้ำบักคันโยกันนะครับ บุญบักคันโยกันเด้อเพราะว่าเฮ็ดกองบุญคือกันแหละกองบุญกองบวชนี่แหละนะครับตัวนี้เป็นกองอัฐะว่าแต่เป็นว่านะครับ มีสาวผู้มาบอกว่าก็เลยว่ามาบอกกล่าวบอกบุญกับพี่น้องจักหน่อยนะครับอ่ะก่อนที่บอกบุญกันตั้งเสียงจักหน่อยไปเนาะ เอาท่านนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะโอเคครับผมนะครับคลิป กาแฟซะก่อนนะครับนี่คือมาบอกบุญไว้นะครับ บอกบุญไว้คือคนละเดือนพฤษภาเด้อพี่น้อง นะครับบุญน้ำกัน บ้านจุมจังนะครับอันนี้บอกกล่าวก็ถือโอกาสมาสวัสดีตอนเช้าพร้อมกินกาแฟไปน้ำนะครับแซ่บๆกันนะครับอยู่ดีมีแห้งนะครับพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้ง อ่านอนหลับไปในเงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนแบมือไปได้แก้วมณีโชคอะไรเป็นว่านะครับ อ่าไปสงกรานต์แล้วพอดีเมื่อบ้านสงกรานต์กะกลับบ้านปลอดภัยนะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งทุกคน ไปในรอดจ่อยถึงนะครับเนาะเมื่อหอดบ้านหอดซองพ่อแม่เห็นหน้าก็ดีใจแล้วนะครับนะครับสำหรับ อ่าส่งท้ายคำสงกรานต์นะครับทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะครับ มากำลังใจพายุ มาปลา สวนอันนี้แหละสวนกาแฟปลากาแฟเขานี่แหละมุมกาแฟผมนี่กำลังปลูกพริกกำลังงามงามพี่น้องปลูกพริกกำลังงามนะครับผมแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับผมเดี๋ยวบอกบุญใหม่เพราะที่บอกเริ่มบอกบุญใหม่พี่น้องเริ่มเดือนนี่นะ เดือนเมษายนไปผ่านพฤษภานี่นะ นะครับเดี๋ยวที่บอกมืออีกมือนึงก่อนเดี๋ยวโทรมาถามทั้งบ้านกันมาได้มือใดแน่นะครับ มือบุญบันงานเจ้าของนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ ทุกท่านเอทีทุกท่านเช้าวันนี้สดใสครับผมสวัสดีครับ